สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นคลิปส่องนะคะ เป็นการส่องสถานการณ์ของเขากับคนที่เขาไปเลือกหรือว่าส่องสถานการณ์ของเขากับมือที่3นี้ก็ได้นะ เป็นจังหวะที่ คุณแบบ ไม่รู้เรื่องราวของเขาอะไรแบบนี้มันเป็นช่วงที่แบบเพิ่งเกิดเรื่องหรือมีประเด็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เจตนาในการส่องในวันนี้นะคะ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีไม่ร้าย เอ๊ะยังไง <laughs> ไม่หมายความว่าไม่ได้ไปทำมิดีมิร้ายอะไรกับใครหรือว่าเจตนาไม่ดีกับเขานะคะ แต่ว่าอาจจะส่องเพราะเราก็อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างเนาะด้วยการที่เรากับเขาไม่ได้รู้เรื่องของกันและกันเลยนะคะ อาจจะมีการ ผิดใจกันนะคะ หรือว่าอะไรที่มันยังค้างคา เนาะเราก็จะได้รู้ว่าเขาเป็นยังไง เผื่อว่าเขาวนกลับมาหรือมีสถานการณ์ที่ต้องเกี่ยวข้องกันเนี่ย เราก็จะได้ตั้งรับได้ถูกนะคะ แค่นั้นเองอันนี้คือเจตนาในการส่องของเราในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าเราจะมาส่องเพื่อที่จะให้เรามาทับถมเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้เราอ่านในแนวที่แบบ dark เกินไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ถึงใจขนาดนั้น แต่ถ้ามันออกมาแล้วมันมีคำที่หลุดไป ในลักษณะที่ค่อนข้าง negative หรือ dark นี่ก็ ขออภัยด้วยนะคะสำหรับคนที่รับไม่ได้ แต่ถ้าใครที่รับได้ก็ มันอาจจะเป็นเพียงคำพูดเฉยๆเนาะก็ให้คิดเป็นกลางๆเอาไว้ประมาณนั้นละกันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ Situation Love Oracle Deck นะคะ แล้วก็ไพ่Rider Waite กองนี้นะคะ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเราขอดูสถานการณ์ ระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ ปกติกระต่ายจะไม่เปิดหรอก แต่ว่าวันนี้ได้ใช้ไพ่กองนี้ก็เลยอยากจะดูสถานการณ์กันก่อน หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไพ่อยากจะบอกเฉยๆก็ได้นะ ขอสถานการณ์ของคนที่เข้ามาส่องในวันนี้เนี่ยค่ะ ขอสถานการณ์ระหว่างคนที่เข้ามาส่องกับคนที่คุณมาส่องในวันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง จริงๆเรามาดูคลิป ส่องเขากับอีกคนใช่ไหม แต่ว่าเราก็จะถามถึงพลังงานเราด้วยบ้างนะคะเพื่อมองเห็น ความเชื่อมโยงนะ ไม่ใช่ว่าเรามาส่องเพราะเราไม่รู้จักเขานี่มันไม่ใช่นะ มันต้องเคยมีประเด็นหรือว่ามีอะไรกันแบบนี้ก่อนนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ค่ะ โอ้ มาร์ค จริงด้วยเห็นไหมที่กระต่ายบอกว่า คุณกับเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เผยหรือมีอะไรค้างคาใจอ่ะ จริงๆความรู้สึกจริงๆ หรือว่าเรื่องจริงๆบางเรื่องอาจจะผิดใจกันหรือว่าอาจจะเข้าใจผิดกันนี้ก็ได้นะ หรือว่ามีคนมาพูดให้เราแบบ เข้าใจผิดอีกฝ่ายอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือสับสนในลักษณะที่ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ตอนแรกมันก็มาดีไหม แล้วก็เหมือนกับยังไม่มีสถานะ พอไม่มีสถานะปุ๊บเนี่ย มันก็เลยเหมือนเชื่อมโยงกันด้วยเรื่องของความสัมพันธ์ทางด้านร่างกายหรือเปล่า แต่เวลาคุยกันเนี่ยก็คุยกันเหมือนกับ ไม่ต้องพูดคำว่ารักก็ได้นะคะ แต่เข้าใจว่าอันเนี้ยคือความหมายของคำว่า การเป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ย feel แฟนอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะเลยทำให้คุณเข้ามาดูคลิปนี้เพราะว่า คุณกับเขาเหมือนยังไม่ได้เริ่มต้นกันแต่ก็ หมายถึงว่ายังไม่ให้สถานะนะแต่ก็จบไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะมันอาจจะเป็นจังหวะนรกนะที่มีคนอื่นเข้ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้นะคุณอาจจะมาก่อนแต่ว่า เขาไม่ได้เลือกคุณเพราะว่าคุณกับเขาอาจจะเก็บความรู้สึกไว้ต่างคนก็ต่างเก็บแต่ว่าสิ่งที่แสดงออกก็คือการใช้เวลาร่วมกันการมีความสัมพันธ์ทางด้านร่างกายเฉยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุยกันเยอะแต่ดูแล้วเนี่ยคุยกันเยอะคุยกันหนักนะ ก่อนหน้านี้นะในตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้บอกเรื่องจริงหรือเรื่องจริงที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่เขาเนี่ยมีคนที่อยู่เบื้องหลังอยู่แล้วคนเก่าที่ยังเลิกไม่สนิทอยู่แล้วหรือเปล่านะมันเลยทำให้ระหว่างคุณกับเขาอาจจะไม่ได้รับรู้เบื้องลึกเบื้องหลังหรือตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่ายหรือว่าเรื่องราวก่อนหน้านั้นก็ได้นะคะหรือเป็นเรื่องของความรู้สึกก็ได้นะแต่สิ่งที่แสดงออกกันชัดเจนเลยคือเรื่องของ temptation เนาะคือ ความต้องการความปรารถนาทางด้านร่างกายแล้วก็ดูแล้วเหมือนจะ คุยกันสนุกด้วยนะคะคนกลุ่มนี้ระหว่างคุณกับเขานะ อ่ะคราวนี้เราเข้าไปดูเรื่องเขากันดีกว่านะคะว่าเขาเนี่ยตอนนี้มีพลังงานเป็นยังไงได้บ้างเป็นใครได้บ้างนะคะขอพลังงานเขาหน่อยค่ะ พลังงานของตัวเขาในตอนนี้นะคะเป็น Six of Wands มีการเดินทางนะคะหรือว่าเป็นการย้ายบ้านย้ายประเทศย้ายงานย้ายไปข้างหน้ากับชีวิตนี้ก็ได้นะเป็นการ moving forward นะคะ ก็แต่ว่าเขาย้ายออกมาจากความมั่นคงบางอย่างหรือย้ายออกมาจาก safe zone บางอย่างเช่นว่าเขาอาจจะนะคะไป พักอาศัยอยู่กับแม่ ไปอยู่กับแม่กับพี่สาวหรือแม้กระทั่งกับ คนที่เขาอยู่ด้วยปัจจุบันด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย คนนั้นก็ให้ ที่พักอาศัยเป็นที่ที่สามารถ rely on คือ พึ่งพาได้ในเรื่องของสถานะอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ตัวเขานะคะอยู่ในความไม่มั่นคงอะแต่ว่าต้องไปอะ เป็นการย้ายออกมาแบบไม่มีทิศทางอย่างนี้ก็ได้นะเช่นว่า เขากับอีกคนที่เขาไปเลือกเนี่ยเพราะอันนี้เรามาดูมาส่องระหว่างเขากับอีกคนเนาะ เขากับอีกคนเนี่ยที่เลือกกันไปเนี่ยอาจจะนะคะ ละหองละแหงผิดใจกัน แล้วก็มีการต้องละเหตุออกมาจาก บ้านของฝ่ายหญิงไหมนะคะหรือฝ่ายใครก็ได้ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายก็ได้คนที่ สามารถดูแลได้หรือมีอสังหา มี property มีบ้านมีคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการอยู่ร่วมกันหรือแม้กระทั่งธุรกิจก็ได้นะแต่ดูเหมือนเขาเนี่ยกำลังออกมานะคะเป็นการออกมาแบบ จำใจยอมออกมาเพราะความมั่นคงมันไม่เหลือแล้วเนาะมันไปต่อกันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะดูอีกซิว่าเป็นยังไงอีกพลังงานของเขา คือพลังงานของเขาตอนนี้แต่ถามจริงนะว่าการที่เขาออกมาแบบนี้ เขาไม่ได้รู้สึก เสียใจหรือว่ารู้สึกเสียดายมันนะ แต่เป็นการออกมาเพื่อที่จะมองหาหนทางใหม่นะคะ โอเคล่ะ จุดนี้ที่เขาอยู่เนี่ยอาจจะเป็น safe zone อาจจะเป็นพื้นที่ที่เขารู้สึกว่ามันเคยมั่นคงนะ แต่พอออกมาแล้วเนี่ย หรือการที่ความมั่นคงมันหายไป มันทำให้เขามองเห็นโลกที่กว้างมากขึ้น เห็นไหม เหมือนโลกอยู่ในมือ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะอยู่ในโลกใบนี้นะคะ มองไม่เห็นว่าโลกมันกลมยังไง แต่ณตอนนี้เหมือนเขาออกมาแล้วเขามองเห็นความเป็นจริง ของสัจธรรมในชีวิตนี้ก็ได้ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบนับถือเงินเป็นพระเจ้า แต่ตอนนี้เขาอาจจะมีปรัชญาหรือความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นในหัวนะคะ ด้วยไม้เท้าที่เกิดขึ้นเนาะ ไม้เท้าก็บ่งบอกถึงการได้รับข่าวการสื่อสารหรือมี passion หรือเป็น knowledge ใหม่ๆก็ได้นะคะ เป็นความรู้ใหม่ๆ หรือการรับรู้ข่าวสารจากเบื้องบนบางอย่างก็ได้เนาะ ทำให้เขาเนี่ยนะคะ ไม่กลัวในการที่จะออกมาจาก safe zone ตรงนั้นแล้ว ก็แต่ว่าพลังงานเขาดีนะ ต่อให้ชีวิตเขานะตอนนี้พังทลายนะ แต่เขาเหมือนกับมองในทิศทางที่มันเป็นบวกอะค่ะ ด้วยไม้เท้าที่ขึ้นมาเนี่ย เราก็เห็นว่ามันไม่ใช่กิ่งไม้ที่แห้งตายนะ มันเป็นกิ่งไม้ที่มีใบไม้นะคะ ผลิตออกมา ผลิออกมา ผลิตออกมา <laughs> ภาษาไทย <laughs> ภาษาไทยเกรดหนึ่ง <laughs> ด้วย ไม้เท้าที่มันผลิใบออกมา แสดงว่ามันพร้อมที่จะ ปลูกหรือพร้อมที่จะเติบโตไปอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มันไม่ใช่กิ่งไม้ที่แห้งตาย เพราะฉะนั้นชีวิตเขาเนี่ยกระต่ายดูว่าเป็นช่วงที่เขาอาจจะยุ่งยากหรือว่าลำบากอยู่กับการเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงนะคะ จากที่เคยอยู่แบบ มันสบายๆอะแต่ณตอนนี้คือเขาเหมือนพร้อมที่จะออกไป เปิดโลกกว้าง เปิดหูเปิดตาอย่างนี้ก็ได้ เป็นการรอ chapter ใหม่ในชีวิตนี้ก็ได้เนาะ อ่ะคราวนี้มาดูพลังงานของคนที่เขาไปเลือกกันดีกว่านะคะ ว่าพลังงานของอีกฝ่ายล่ะเป็นยังไง หรือว่าจริงๆแล้วเขาทั้งคู่จะไปด้วยกันหรือเปล่านะคะ พลังงานของฝั่งนู้น มีการพูด มีการตกลงบางอย่าง หรือคนที่เขา มือที่สามคนที่เขาไปเลือกเนี่ย เหมือนรับรู้เรื่องจริงอะไรบางอย่าง แล้วมีการตกลงกัน แล้วการตกลงกันในครั้งนี้เนี่ย ฝ่ายนู้นเป็นฝ่ายที่ได้รับ victory ก็คือได้รับชัยชนะนะคะ ในการพูด การทะเลาะ battle ตกลงหรืออะไรก็ช่าง คือฝ่ายนู้นน่ะ มีการตกลงที่เขาได้รับชัยชนะ ก็แน่นอนแหละเนาะ คนของคุณเนี่ยนะคะ ต้องระเหตุออกมาจากบ้านหลังเนี้ย บ้านของผู้หญิงเนี่ยนะคะ หรือผู้ชายเนี่ย เลยทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเขาก็โอเคพอใจกับข้อตกลงนี้ เพราะเขาไปรับรู้ความจริงอะไรบางอย่างมาก็ได้นะคะ เพราะว่าความจริงถูกเปิดเผยนะคะ ไม่รู้ว่าคนของคุณไปทำอะไรไว้ แต่ว่า คนที่เขาไปเลือกเนี่ย สุดท้ายก็ได้เห็นความจริง ได้ข้อมูล เนาะ ก็เลยความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันอาจจะพังลงเนาะ ในเรื่องของความมั่นคงนะคะ แล้วทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ อ่ะ เป็น Queen of Cup นะคะ ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมือที่3หรือคนที่คนของคุณไปเลือกเนี่ยนะคะ เขาก็รักคนของคุณนะ คือเขาก็เป็น Queen of Cup นะคะ เป็นคนที่ Royal เป็นคนที่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์นี่แหละ แล้วก็ซื่อสัตย์ในความรู้สึก แต่คนของคุณอาจจะไม่ได้ซื่อสัตย์กับตัวตนของเขาเองเนาะ การที่เขาไปเลือกคนคนนี้อาจจะเป็นเพราะหน้าตาทางสังคมเนาะ ทางการเงินนะคะ ตำแหน่งหน้าที่อย่างนี้ก็ได้ ด้วยการใช้นะคะ ความรักของฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายฝั่งนู้นเนี่ย ที่รักเขาเนี่ย เอาตัวเนี้ยมาเป็นใบเบิกทางให้กับตัวเอง แต่สุดท้ายแล้ว คนคนนี้ก็ได้รับรู้ความจริงนะคะ ว่าตัวเองเหมือนกับรักฝ่ายเดียว แล้วก็ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว ก็เลยความสัมพันธ์เลยอาจจะลงเอยด้วยการต้องปิดฉากกันไปนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะเลิกกันแล้วนะแต่เดี๋ยวยังไงก็ เลิกไม่เลิกไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าคนของคุณรู้สึกยังไงนะคะ ต่อความสัมพันธ์นี้แล้วก็รู้สึกยังไงกับอีกฝ่ายมากกว่านะคะมาดูกัน คนของคุณนะคะ รู้สึกยังไงกับมือที่3กับบุคคลที่3นี้คะ คนของคุณรู้สึกยังไงกับคนที่เขาไปเลือก เขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะควบคุม control เขา มีอีโก้ มีอัตตานะคะ หรือว่า มีอำนาจที่มันเหนือกว่าเขาอ่ะ มันเลยทำให้เขาอาจจะไม่ได้อยู่แล้วเป็นสุขเท่าไหร่ พอมองมาที่คนคนนี้เขาก็มองเห็นแต่อำนาจที่แบบครอบงำเขา หรือว่า manipulate เขาอย่างนี้ก็ได้เนาะ ชักใยเขานะคะ ให้เขาทำโน่นทำนี่ ให้เขาต้องคิดอย่างนั้นอย่างนี้ หรือตัดสินใจอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะคนคนนี้มือที่3บุคคลที่3เนี่ย มีอำนาจในเรื่องของสถานะทางการเงิน หรือแม้กระทั่งสถานะทางด้านสังคม คนคนนี้อาจจะรับราชการเป็นหัวหน้างาน เป็นเจ้าของกิจการ หรือแม้กระทั่งเป็นชาวต่างชาติที่ เป็นชาติที่เหนือกว่าเขาอ่ะ อันนี้ก็แต่ก็เลยมองเห็นว่าตัวเขาอ่ะอยู่ภายใต้อำนาจของคนคนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคนคนนี้ เขารู้สึกว่า คนคนนี้ไม่ประนีประนอมกับเขาเลยนะคะ ไม่ ผิดไม่ยอมรับผิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเองก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขอโทษ หรืออีกนัยหนึ่งคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึก ที่มันโรแมนติกขนาดนั้นให้กับคนนี้ก็ได้ จริงๆแล้วเขาอาจจะมีความรู้สึกแค่ว่าเริ่มที่จะชอบนะคะ เป็นเรื่องของความชอบ เนี่ยพอพูดถึงความรู้สึกปุ๊บ ความรู้สึกนั้นขึ้นมาว่า Hangman นะคะ แล้วก็เป็น Page of Cups คือไม่ได้รู้สึกดีขนาดนั้นนะคะ เป็นการชั่งใจอยู่ พอถามว่าคนของคุณรู้สึกยังไงกับมือที่สาม รู้สึกว่า เขาไม่คิดที่จะอยากขอโทษนะคะ เหมือนเขาเองก็รู้สึกว่าตัวเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรประมาณนั้น มันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในความสัมพันธ์อะที่มันสร้างปมขึ้นมาจนมันแบบเป็นปมที่ใหญ่จนไม่สามารถที่จะแก้ได้นะคะ มันอาจจะไม่ใช่ความผิดที่แบบ ความผิดชัดเจนหรือรุนแรงร้ายแรงอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ ทนไม่ไหวมากกว่าเนาะในความสัมพันธ์นี้นะคะ คราวนี้มาดูกันซิว่าคนของคุณเนี่ยรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ที่เขาไปเลือกคะเขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ที่เขาไปเลือกบ้าง โอ้โห ในตอนแรกเลยนะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จะให้โอกาสในหลายๆด้านกับเขา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการที่จะไปรู้จักคนในสังคม โอกาสที่จะได้รับงานดีๆ หรือ connection ที่ดีนะคะ โอกาสที่จะ ได้เลือกซื้อสิ่งของนะคะ ตามใจที่เขาต้องการ คนนี้สามารถเปย์ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายๆอย่างที่แบบคนนี้สามารถ provide ให้กับเขาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขารู้สึกกับความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จะนำพาเขาไปสู่โอกาสในหลายๆด้าน เขาก็เลยอาจจะพลาดในการที่จะมองเห็นความรักของคนคนนี้ก็ได้นะคะ เหมือนเขาเองก็มองเห็นว่าคนคนนี้เป็นเหมือนตัวเลือกทางเลือกในชีวิต เป็น choice ที่ดีนั่นแหละ ดูอีกสิว่าคนของคุณเนี่ยเขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงหรือรู้สึกกับความเห็นไหมเขารู้สึกว่าคนคนนี้สามารถที่จะดูแลเขาได้ provide เขาได้ เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่แข็งแกร่งในเรื่องของ foundation ความสมบูรณ์แบบในเรื่องของฐานะทางด้านการเงินประมาณนั้นนะคะ มีฐานที่ดี ฐานที่มั่นที่ดีอะไรอย่างเงี้ย หรือคนคนนี้ คนที่คุณไปเลือกเนี่ยนะคนที่คนของคุณไปเลือกเนี่ยนะคะ เขาอาจจะมีพี่ชายหรือมีพ่อแม่ที่แบบรวยอยู่แล้วอ่ะ แบบมีฐานะ นั่นแหละคือสิ่งที่เขามองเข้าไปแล้วเขามองเห็นว่าตัวเขาสามารถเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เขาก็เหมือนกับหนูตกถังข้าวสารอะไรประมาณนี้พอเขามองถึงความสัมพันธ์นี้เขามองเห็นความมั่นคงอ่ะพูดง่ายๆเขามองเห็นความสัมพันธ์นี้ในเรื่องของความมั่นคง ตั้งแต่เปิดไมค์ไม่เห็นว่าเขามีความรักให้กับคนคนนี้เลยนะจริงๆเนี่ยดูดิพอเขามองถึงความสัมพันธ์นี้แล้วเนี่ยเขามองว่าความรักเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งสำคัญหรือไม่ใช่สิ่งแรกที่เขาเลือกความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่เขาใช้ความรักของผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นเนี่ยเพื่อเป็นใบเบิกทางให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการ จริงๆแล้วคนของคุณอะร้ายนะ เขาร้ายแต่เขาอาจจะไปเจอคนที่ร้ายกว่าก็ได้นะคะ แต่ก็อีกนั่นแหละเขาก็สมควรที่จะไปเจอเพราะว่าเขาก็ดูเหมือนไม่ได้มีความรักหรือโรแมนติกให้กับคนมือที่3หรือคนที่เขาไปเลือกแต่ตัวเขาเองต่างหากที่เลือกเพราะ ความมั่นคงของตัวเองนะ คราวนี้ดูกันสิว่าตัวเขากับอีกคนหนึ่งเนี่ยความสัมพันธ์นะตอนนี้อยู่ในจุดไหนกันบ้างคะตัวคนของคุณนะคะ กับความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือกเนี่ยตอนนี้ความสัมพันธ์นั้น อยู่ในจุดไหน อยู่ใน stage ไหนเป็นประมาณไหนนะคะ พวกเขาทำยังไงในความสัมพันธ์เป็นจุดที่เขาไม่พอใจเลยเป็นจุดที่เขา กลัวมาตลอดว่าจะต้องเจอหรือเป็นจุดที่เอาความสุขสบายของเขาหายไป เนาะจากที่เขาเคยแบบอยู่ในจุดที่มีคนให้โน่นให้นี่อยากได้อะไรก็มีแต่คนหาให้แต่ณตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ไม่มีใครหาให้เขาได้เขาต้องพึ่งพาตัวเองต้องหาได้ด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะแต่ก่อนมีคนจ่ายค่าน้ำค่าไฟแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครจ่ายให้อะไรเงี้ยมันเป็นลักษณะที่เขาเองต้องขวนขวาย แล้วก็เป็นจุดที่เขาไม่ชอบใจที่สุดเลยไม่พอใจเลยกับชีวิตของตัวเองนะตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยจริงๆมันก็เกือบจะไปถึงจุดที่เขาต้องการอยู่แล้วนะแต่ว่า The Magician เนี่ยเป็นตัวแทนของเรื่องของคนที่มีความคิดโปรเจกต์นะคะ สามารถที่จะดึงดูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้แต่ถามว่าเขาดึงดูดได้ไหมเขาก็ดึงดูดได้นะอย่างน้อยๆเขาก็ดึงดูดคนนี้ให้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กับเขานะคะแต่ว่าพอเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์จริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้พอใจนักนะคะ เขาได้ทุกอย่างแล้วแหละแต่ มันไม่พอใจอ่ะมันเป็นเรื่องของความไม่พอใจ สุดท้ายเขาก็รู้สึกว่าเขาเองก็คงต้องกลับไปเริ่มต้นกับตัวเองนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขาอาจจะขอมากจนเกินไปก็ได้เกินกว่าที่เขาจะให้อ่ะเพราะเขาไม่เคยเขาอาจจะไม่ได้ให้อะไรในความสัมพันธ์นี้เลยก็ได้แม้กระทั่งความรู้สึกหรือความรักที่เขาให้กับคนที่เขาไปเลือกเนี่ยแทบจะไม่มีด้วยซ้ำเพราะมองไม่เห็นเลยเรื่องของความชัดเจนหรือความรู้สึกนะคะแต่มันเป็นความมุ่งมั่นมุ่งมาดที่จะปรารถนาที่จะได้ความสัมพันธ์นี้เพียงเพราะหน้าตาสังคมหรือ connection เท่านั้นเองเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาเลยแล้วเขาก็ได้มันมาแต่สุดท้ายเขาก็เก็บมันไว้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเขารักตัวเองมากจนเกินไปจนเขาไม่เหลือที่จะแชร์ให้กับคนที่เขาไปเลือกเลย แสดงว่าคุณอะโชคดี คุณให้เขาไปในตอนที่เขายังเห็นแก่ตัว ถ้าขืนคุณยังอยู่กับเขาในตอนที่เขาเห็นแก่ตัว คุณนั่นแหละจะเป็นฝ่ายที่เจ็บนะคะ แต่ณตอนนี้เหมือนเขาต้องไปเรียนรู้นะคะ ไปเรียนรู้แล้วก็ไปเห็นแก่ตัวกับคนอื่น แล้วเขาก็ไปได้ มีบทเรียนกับคนอื่น ซึ่งนั่นเป็นแผลใหญ่นะ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเขามาทำแบบนี้กับคุณ แล้วมันเป็นแผลใหญ่กับคุณอะ คุณจะเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเสียดายเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเนี่ยยังไม่ได้มีการเริ่มต้นในความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเป็นสถานะหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเคยเป็นสถานะกันแล้วนะคะ แต่เขาต้องไปแล้วก็ไปเลือกคนอื่นเนี่ย ก็ดีใจเถอะที่เขาแบบไม่ต้องมาทำร้ายคุณต่อ เนาะ เพราะสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้ไปรับบทเรียนของเขาเช่นกัน การที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้รับบทเรียนอะไร เพราะดูเหมือนคุณกับเขาจริงๆแล้วเนี่ยมันมี connection กันอยู่ ด้วยความดึงดูดด้วย passion ต่างๆนะคะ แต่ไอสิ่งเหล่านี้มันก็ยังไม่ใช่ของจริง เพราะมันยังเป็นหน้ากากที่เขาปิดซ่อนเอาไว้ แล้วณตอนนี้เขาก็ยังสวมหน้ากากนี้ไปใช้กับคนอื่นนะคะ แต่เขาก็ถูกเปิดเผยด้วยคนอื่นเช่นกันเนาะ อันเนี้ยก็กรรมใครกรรมมัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าให้เขาได้เรียนรู้ คนเราก็มีผิดพลาดกันได้ทุกคนนะ แม้แต่ตัวเราเองเราก็ยังทำผิดพลาด แต่ให้เอาการผิดพลาดนะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในบทเรียนถัดไปดีกว่านะคะ เริ่มกันทีนี้เราจะถามเรื่องของ ความรู้สึกของเขาที่มีกับเราล่ะ เพราะมันยังค้างมาตั้งแต่ Seduction กับ Love Call นะคะ แอบถามหน่อยนะคะ ว่าตัวเขาเนี่ยที่มีความรู้สึกกับเราอ่ะ เขารู้สึกกับเรายังไงบ้างนะตอนนี้ นะเห็นไหม การที่เขาไปได้รับอะไร ที่เป็นบทเรียนจากตรงนั้น เขาเหมือนกับ รู้สึก นะคะ ตระหนักได้ว่าตอนที่อยู่กับคุณหรือ ความสัมพันธ์ที่มีให้คุณอ่ะ เขาก็ไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณ ตัวเขามีแต่ได้ มีแต่เป็นคนเลือกนะคะ ไม่เคยถามว่าคุณต้องการอะไรเนาะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณช่างแตกต่างจากคนทั้งหลายที่เขาไปเจอ คุณช่างเป็นคนที่เปิดกว้างเปิดใจให้เขาเสมอนะคะ เขาอาจจะไปเจอคนที่ ถ้าเขาเป็นคนอย่างเช่นเขาเป็นคนขี้เหนียวอย่างเงี้ย เขาเจอคนที่ขี้เหนียวกว่า แต่เขาอยู่กับคุณอ่ะ คือคุณคือโลกทั้งใบ คุณให้เขาได้หมดนะคะ คุณไม่เคยกัก คุณให้ได้เต็มที่ แต่พอเวลาที่เขาแบบเป็นคนแบบเนี้ย greedy แล้วก็เป็นคนที่ มีแต่รับ ไม่เคยให้เนี่ย เขาไปเจอคนที่แบบว่าหนักกว่าเหมือนกัน เขาก็เลยแบบ นั่นแหละ นึกถึงคุณนะคะ พอพูดถึงความสัมพันธ์ที่มีกับคุณ เขาก็เลยแบบรู้สึกว่า คุณอะที่สุดแล้วนะ อาจจะไม่มีใครเปรียบเทียบได้เลย หรือ ไม่สามารถที่จะ แทนที่คุณได้ คุณเป็น The World แล้วอะมันมีครบทุกอย่างในนั้นนะคะ แต่สุดท้ายเขาก็พลาดโอกาสนั้นกับคุณทั้งที่จริง ๆ แล้วคุณกับเขาเนี่ยมี potential ในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ไปได้ แต่เขาขี้ขลาดแล้วก็ขี้กลัวที่จะเลือกคุณ เขาเลือกสิ่งที่ safe เขา นะคะ เขาไม่เลือกในสิ่งที่จะ challenge เขา คุณอาจจะเป็นคนที่แตกต่างมากจนเขาไม่กล้าที่จะไปกับคุณ เพราะเขากลัวในเรื่องของการ challenge หรือเรื่องของการ fail ที่แบบว่าเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเขาอาจจะทำได้ดีไม่เหมือนคุณ หรือว่ากลัวว่าคนอื่นจะพูดลับหลังนินทาอะไรเงี้ย เพราะด้วยความที่คุณแตกต่างเนาะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย หรืออีกนัยนึงเขาเป็นต่างชาติงี้ไหมเนาะ ในสถานะสังคมของเขาอ่ะ เขาอาจจะ คนในสังคมเขาอาจจะไม่ยอมรับชาวต่างชาตินี้ก็ได้นะคะ เขาเลยไม่กล้าที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็เปิดเผยความสัมพันธ์กับคุณ แล้วแต่ว่าเขาก็มองเห็นความแตกต่างของคุณอ่ะเป็นข้อดี แต่สุดท้ายเขาก็นั่นแหละ เขาเป็นคนพลาดนะคะ เขาสูญเสียคุณไม่ใช่คุณสูญเสียเขานะ อ่ะ ดูกันซิว่าเขานะคะจะมีการติดต่อมาหาคุณไหม ในขณะที่เขาเป็นอะไรแบบเนี้ยกำลังเผชิญอะไรแบบนี้อยู่ เขาจะมีการติดต่อสื่อสารหรือส่งข่าวมาหาคุณไหม โอ้ เขายังสนใจคุณนะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเขาหายไปแล้วไม่สนใจไม่ส่องคุณอะไรอย่างเงี้ย กระต่ายว่าเขายังสนใจคุณอยู่เสมอ แต่ว่าเขายังไม่สามารถที่จะเลือกหรือว่าเข้ามาหาคุณได้ด้วยไพ่ เจมินายนะคะ ไพ่ใบนี้ The Lover นะคุณอาจจะคบกับชาวต่างชาติเป็นราศีมิถุนงี้ก็ได้นะคะ ตัวเขายังสนใจคุณเสมอ แต่ว่าตัวเขาอ่ะไม่กล้าหรอกที่จะออกมาเปิดเผย แล้วก็บอกคุณว่าเขาสนใจ หรือเรียกร้องความสนใจจากคุณ แต่จริงๆแล้วเขาก็ยังอยากได้ความสนใจจากคุณนั่นแหละ แต่คุณคงมองไม่เห็นเขาหรอก อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะ เพราะตอนนี้เขาไม่ได้ ตอนนั้นที่เขาไม่ได้เลือกคุณ มันก็คือการปิดโอกาสเขาไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็ได้แต่มองดูคนอื่นที่มองคุณอยู่เงี้ย ตัวเขาก็อยู่ในมุมมืดไป นะคะ The High Priestess นะ ตัวเขากับตัวคุณเนี่ยอาจจะมีสัญญาณบางอย่างที่ส่งถึงกันได้นะคะ หรือคุณยังรู้สึกหรือรับรู้ถึงเขาได้ก็ได้นะ เนี่ยอย่างที่กระต่ายบอกว่ามันมี passion มันมี connection กันอยู่อะแต่มันไม่ได้มีการ ให้รูปแบบของความสัมพันธ์ หรือว่าไม่ได้มีชื่อเรียกในความสัมพันธ์อะมันเลยทำให้ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร แต่ถามว่าพูดถึง connection หรืออะไรแบบเนี้ย คือมันสื่อถึงกันได้ ก็อย่างที่กระต่ายบอกตั้งแต่ตอนแรกว่าคุณกับเขาเนี่ย ไม่พูดคำว่ารักก็รู้อะ แต่คุณก็ไม่กล้าโมเมใช่ไหมว่าเขาอะรักคุณ หรือเขาเองก็ไม่กล้าที่จะ take action เพราะเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาคุณจะรับรักเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่ เขาเรียกอะไรนะ ละไว้ในฐานที่เข้าใจอะระหว่างคุณกับเขาอะโดยที่ไม่ได้พูดหรือแสดงออกนะคะ แต่การแสดงออกกลับไปเป็นในเรื่องของ temptation เรื่องของ การปรารถนาทางด้านร่างกายอะไรอย่างนี้มากกว่ามันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยอยู่ในจุดที่ว่าสรุปว่ามันเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่าเป็นอะไรกันแน่นะอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าคุณกับเขาเนี่ยยังสามารถสื่อถึงกันได้หรือเขานะคะ ก็ยังสื่อถึงคุณได้ฝันเห็นคุณเรื่อยคุณเองก็ยัง มีเซนส์มีลางสังหรณ์หรือมีสัมผัส ที่เกี่ยวกับเขาอยู่เรื่อยๆเสมอมาอย่างนี้ก็ได้หรืออีกในนึงเนี่ยตัวคุณกับตัวเขานะคะก็อาจจะไปเช็คดวงนะเขาเนี่ยแหละอาจจะไปเช็คดวงนะคะดูดวงส่วนตัวถามถึงคุณอยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าถามว่า เขาจะส่งข่าวส่ง เรื่องส่งข่าวหรือว่า ติดต่อคุณมาไหมเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องของโทรจิตมากกว่านะคะจะไม่ได้เป็นข้อความส่งมาแต่เป็นการเห็นคุณจากการโพสต์ลอยๆหรือโพสต์คุยกับคนอื่นงี้มากกว่านะคะ หรือคุณก็อาจจะเห็นเขาใน Facebook คุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะเป็นคอมเมนต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือโพสต์ใน ในสาธารณะเช่นโพสต์ขายของโพสต์ขายของมือสองจะ move out อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถเห็นกันได้อยู่นะก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ยังไม่เห็นว่าเขาจะมีการสื่อสารหรือว่าติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้นะ เพราะว่าเขาอาจจะต้องยุ่งอยู่กับเรื่องที่เขากำลังมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยู่ของเราให้สบายอกสบายใจไปดีกว่าเนาะไม่ต้องไปโฟกัสกับเขามากก็อาจจะมาดูคลิปนะคะเพื่อที่จะถามไถ่ว่าเขาเป็นยังไงประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็คือคลิปส่องในวันนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะอาจจะไม่ได้ยาวมากก็ พอหอมปากหอมคอแล้วกันเนาะก็ขออภัยในเสียงนกหรือเสียงที่รบกวนอื่นๆที่แทรกเข้ามาด้วยส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ค่อยแอดไลน์กันเข้ามาสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ